สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาเช่นเดิมครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมอีกหนึ่งคันราคาเพิ่งออกและรถเพิ่งเข้านะนี่คือเจ้าตัว Toyota Corolla Altis หนึ่งจุด หก G ตัวท็อปนะเพื่อนนะและที่สำคัญเป็นปี ยี่สิบ ครับสำคัญกว่านั้นอีกคันนี้ทำราคา Campaign ครับเพื่อนๆครับคำว่า Campaign ก็คือเพื่อนๆจะได้รถสภาพนี้ไปเลยนะครับในส่วนของเอกสารเพิ่มเติมคือจะมีใบเคลมให้เพื่อนๆไปเคลมเองได้เลยนะราคาผมแจ้งไปเลย สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองเพื่อนๆครับและที่สำคัญ มีคันเดียวด้วยเพื่อนๆครับนี่แปดศูนย์สี่เจ็ดนะเพื่อนนะ มาดูกันในส่วนของโครงสร้างครับว่ารถคันนี้น่าซื้อขนาดไหนและที่สำคัญคือเอาง่ายๆตอนนี้ราคาตลาดเขาเล่นกันอยู่เกือบหกแสนนะเพื่อนๆนะผมบอกเพื่อนอย่างนี้แล้วกันเนาะคันนี้อ่ะ มาดูส่วนของ คันหน้านะครับ ฝากระโปรงน็อตไม่แกะนะ น็อตไม่แกะนี่ครับเพื่อนๆดู นี่ซีลเดิมนะครับอันนี้ไม่ใช่อะไรซีลเดิมนะครับ นี่มาดู คานเดิมๆน็อตไม่มีแกะนะเพื่อนนะ นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยเดินนิ่มๆเลยนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆดูเนี่ยเม็ดอาร์คหัวโช้คอยู่ครบ นี่ครับ นี่แหละครับรถสวยๆเอาไปใช้งานกัน และที่สำคัญคือยางปียี่สิบสามนะเพื่อนนะ ยางเป็นปียี่สิบสามพอดีไฟ มองไม่ชัดแต่เมื่อกี้ผมดูให้แล้วเป็นเป็นปียี่สิบสาม นะครับ นี่ยี่สิบสาม นะครับยี่สิบสาม สวยๆสภาพนี้สีเทาหรือสีบรอนเงินเองนั่นแหละครับผมเพื่อนๆเนี่ยสภาพ ขัดล้าง ส่งมอบได้เลยนะครับอ่ะมาดูในส่วนของ ภายในคันนี้ครับ นี่ไล่ไปเลยเนี่ยเพื่อนๆดูนะ น็อตเนิร์ดไม่มีแกะนะครับไม่มีแตะเลยนะครับ ผมพยายามจะให้เพื่อนๆได้เห็นว่ารถมัน สภาพเป็นอย่างไรนะเพื่อนนะเนี่ยน็อตไม่มีแกะนะเพื่อนนะ นี่อ่ะผมสตาร์ทให้ดูก่อน สตาร์ทจะสตาร์ทจะเป็นการเหยียบเบรกแล้วก็ กด push start หรือปุ่มสตาร์ทหนึ่งครั้งนะครับนี่
ถ้าการกินยาเนี่ยกว่าจะไปถึงร่างกายดูดซับได้ก็จะมีส่วนของกระเพาะอาหารบ้างลำไส้บ้าง
นี่ครับ เพื่อนดู เครื่องเสียงแบบแน่นๆนะครับ จอนะครับในส่วนของจอ เครื่องเสียงนะครับ ก็จะเป็นจอแนวตั้งเหมือนทรงทันสมัยทรงนี้เลยปีนี้เลยนะครับอ่ะดูเลขไมล์ครับคันนี้เลขไมล์ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าร้อยกับสามกิโลครับ ราคานี้ผมบอกเลย สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นี่คือมันเป็นราคาที่จะเข้าลานประมูลอยู่แล้วนะเพื่อนนะ กุญแจได้มาหนึ่งดอกนะเพื่อนนะ เกียร์ผมชอบมากเลยเกียร์ชุดนี้ มี traction control ด้วยนะครับในส่วนของตุ้นนี้ก็คือเสถียรภาพในการวิ่งนั่นเองเข้าโค้งเข้าโค้งเจอถนนลื่น ระบบนี้ช่วยเราได้เยอะเลยนะครับท้ายไม่ปัดนะครับ มันจะดึงรถเราเข้าสู่ในสภาวะปกติได้นะครับเนี่ยเกียร์ manual mode นะคือสามารถเล่นได้เลย นะครับตบเข้า N D แล้วตบเข้าซ้ายไงครับแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ไล่ไปเลยครับตาม step เกียร์นั้นเพื่อนนะนี่แหละคือเอกลักษณ์ของการใช้งานของรถรุ่นนี้นะเพื่อนนะและที่สำคัญเป็นเบาะหนัง สีน้ำตาลนะครับบุด้วยเจาะรูระบายอากาศเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ส่วนตัว พนักพิงจะเป็นบอกสีน้ำตาลสวยๆอย่างเงี้ยเพื่อน สวยมากมีคันเดียวเลยราคาสี่หนึ่งแปดเอาไปใช้เลยเพื่อนครับ ผมบอกเลยหายากแล้วราคานี้ ตอนนี้ในส่วนขององค์กรเราเริ่มจะทำลักษณะของ Campaign แบบนี้ออกมาให้ เพื่อนๆนะครับเผื่อจะได้แตะต้องได้ง่าย ๆขึ้นนะครับบางที นะครับเราไปซื้อ ในส่วนของรถตลาดเนี่ยมันค่อนข้างแพงนะตอนนี้ผมบอกเลยราคารถมือสองค่อนข้างแรงเลยนะครับเนี่ย สวยๆเนี่ยผ้าหลังคาสวยๆนะครับเนี่ยตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ นี่ เนี่ยครับ สวยงามมาก อ่ะเนี่ย Corolla Altis มาดูฝาท้ายกันเพื่อนส่วนของ นี่ เพื่อนๆดูรอยตะเข็บนะที่ผมแจ้งเพื่อนเนี่ย ซีลยางมันจะเสมอกันเห็นไหมฮะ ตลอดเส้นนะครับถ้าคนทำจะไม่ได้เสมอขนาดนี้นะเพื่อนนะ รอยตะเข็บนะครับเนี่ย รอยหมุดต่างๆอยู่ครบนี่แหละคือรถเดิมๆเพื่อนๆอ่ะ มาดูฝาท้าย ยางอารมณ์อะไรอยู่ครบนะครับยางอะไหล่เป็นอลอยขนาดเดียวกันกับล้อรถจริงนะครับนี่ แม่แรงเครื่องมืออยู่ครบนะครับซีลเดิมๆนะฮะเนี่ย เนี่ยโครงสร้างเดิมๆ โอ้ราคานี้ เอาไปใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวนะครับ ว่ากลัว ดูรถไม่ถนัดหรือไม่มีเวลาลงมาดูรถเนี่ยนะฮะผมพยายามชี้ให้เพื่อนๆเห็นว่ารถมันเดิมนะครับ รถมันเดิมๆราคาเราซื้อได้ซื้อสดไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เสียค่าโอนแค่ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นที่นี่นะครับ เก็บถูกมากนะครับ เก็บถูกมาก ถูกกว่าเต็นท์เยอะเลยอะเต็นท์เก็บประมาณหมื่นกว่าบาทหมื่นห้าสองหมื่นห้าแล้วแต่ที่นะ เนี่ยเพื่อนๆดูน็อตเดิมๆหมด เพจ ประจำตัวรถนะครับ เนี่ย ไม่มีการแกะนะครับ นี่แหละครับเพื่อนๆรถอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจ ผมพยายามคัดรถที่มันน่าสนใจ แล้วก็มันน่าซื้อซื้อแล้วไม่ผิดหวังนะครับ ก็เอาไปใช้กันเนี่ยปี ยี่สิบ นะครับ รถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกิน เจ็ด คนนะครับ เก๋งสองตอนนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ม้านะครับ เบนซิน ลำดับที่หนึ่ง ใครซื้อสดไปก็โชคดี ได้เป็นลำดับที่สองเลยนะครับ ใช้เวลาโอนก็ประมาณ สิบห้า วันถึง สามสิบ วันในการโอนเป็นชื่อเรานะเพื่อนนะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะที่ผมหยิบมาแล้วก็ให้เพื่อนๆได้เป็นตัวเลือกในการที่จะเลือกรถสวยๆ สภาพดีๆ ใช้ยาวๆ ไว้อีกหนึ่งคัน โอเค ใครสนใจทักมาในคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ